หมูจัง หมูจังปวดฉี่นะคะ ตามไปดูชินจังเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเลย เมื่อกี้แม่เห็นจะเข้าห้องน้ำอยู่มาเร็วๆ ไปเข้าห้องน้ำไปสิเก่งๆ ไปสิเข้าไป ใครเขาจะเล่นล่ะ เขาพามาฉี่ ไปเข้าห้องน้ำ แม่ตีนะอะ ไปเก่งๆ เข้าไปเร็วๆ เข้าห้องน้ำนู่น แม่ไม่เล่น ไปเข้าห้องน้ำไปฉี่เร็วๆ เออ เข้าไป ตรงนั้นแหละ ไปที่เดิมเลย เข้าไปแม่ตีนะอะ ไปเข้าไป ตรงนั้นแหละ เข้าไป ดูชินจังไปฉี่ ชินจังปวดฉี่เมื่อกี้ ตรงนั้นแหละ เร็วๆ เก่งๆ นั่งลง ฉี่แล้ว เก่งมากลูกออกมา ฉี่เหลืองอ่อยเลย ไปกินน้ำเยอะๆ ไปเร็วๆ ไปไปไปกินน้ำเยอะๆ บ๊ายบายก่อน ยิ้มแฉ่งบ๊ายบายก่อน ยิ้มแฉ่ง ไหนแม่ดูหน่อย ยิ้มแฉ่งแฉ่ง นั่งลง นั่งลงยิ้มแฉ่งก่อน นั่งลงเก่งๆ นั่งลงหันมา ยิ้มแฉ่ง ไหน ร้อนหิวน้ำอ่ะพอแล้ว บ๊ายบาย